ตรงนี้เว้ย กูอยู่ที่ดาวโลกที่เมืองไทย อยู่ประเทศไทย แล้วกูก็แรปอยู่ตรงนี้เว้ย กูต่อสู้ต่อสู้เป็นศิลปะ ศิลปะการต่อสู้ แต่การต่อสู้ไม่ใช่แค่การขึ้นไปบนเวทีชกมวย แต่การทำให้ตัวเองพ้นจากความจนไม่ต้องถึงรวย แต่ขอแค่มีตังค์ในทุกวัน นั่นกูเรียกว่าการต่อสู้เว้ย ไม่ว่ามันจะดีจะแย่ยังไง แต่กูก็ยังต้องมีชีวิตอยู่ มันก็เลยต้องสู้ต่อไป แต่ถ้าเมื่อไหร่หยุดหายใจกูว่ามันคงไปสบายหายทุกข์ มีความสุขในที่สุดเว้ย แต่กูยังหายใจอยู่เว้ย กูก็เลยต้องสู้เว้ย พรุ่งนี้ไม่รู้เป็นยังไง อนาคตต้องติดตามตอนต่อไป กูก็ยังไม่รู้เว้ย เพราะกูยังมีชีวิตอยู่ตรงนี้ กูอยู่ตรงนี้เว้ย แรปรีสไตล์ แรป happy แรปให้คุณสนุก แรปให้คุณมีความสุข RAPPERผู้ผ่านทางมาจากจักรวาลโลกเจ็ด ทำแบบเต็มแรปมาเป็นชุดให้คุณฟังกันแบบจุกๆอยู่ตรงนี้เว้ย กูอยู่ตรงนี้เว้ย กูอยู่ตรงนี้เว้ย กูอยู่ตรงนี้ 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 กูไม่ได้อยู่ตรงนั้นเว้ย